หากันลงมาก่อนโอ้ยโอ้ล่ะโอ้ หมดเอามือ ว้า ว้าย เอาพ่อพ่อพ่อผสมก็ต้องสมแล้วบ้านนี้ โอเคไปไปปรุงปรุง สวัสดีครับผม พ่อยามาแล้วครับผม พ่อยาสิไปไสมือนี่ เบิ่งอุปกรณ์ กระสั่ง โอ้ย แหสองผืนอยู่นี่นี่ เจ็ดศอกเครื่องกับเก้าศอกครับ ของที่ขาดบ่ได้เขา เจียวปลาแดกครับปลาแดกพี่บูลนะครับ หมักสมหม้อสิกินกับ น้ำเรียบร้อยหนึ่งขวดพอ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า พญาสิหมานบอสิเดกี้เขาเที่ยงบอ ไปลุ้นกัน มายัง อ๋อมีงัวบ่ หาเล่นน้ำหอยก็เขาเจ้าก่อน ครับบัดนี้เปลี่ยนแผนครับ กินปลาเยาะบ่สมัดโอ้ย หลังเที่ยงจังสิ กัดขอกไม่ว่าซั่นกินข้าวเที่ยงซะก่อนว่าซั่น ทีมงานนะครับ ก็มีพ่อลุงสารครับพ่อนพล พ่อพ่อใหญ่อานั่นเฒ่ากูมูหัวขาวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นนาเอครับกำลังหาใหม่ในการตากแห
ตากแหตัว
อืออากาศก็เย็น
ที่ทำต้องตากแห
นะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไป สวบ สิพ่อได้ กี่เที่ยงบ่
ส่วนอยู่เลย
มั่นใจอยู่บ่เนี่ยอา มั่นใจนั่นโอ้ เอาเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับเดี๋ยวกำข้อกันมาเดี๋ยวไทยบางอีกที่หนึ่งครับผม ว้าวมีแต่ปลาว่าสันด้วย เอารุ่นรุ่นรุ่น มาแล้วครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่าพ่อตะพ่นจัดแล้วบาทแรก จักโตครับเนี่ย สามประสูตร
อ่ะเอาหอยตัว
ประสูตรใหญ่อีกบ่
เอา
ใช่นี่ปลายัง
เอา
อันนี้โอ้นี่ประสูตรหน่อย โอ้ยไปอีไทยไปอีไทย
ใช่
อีไทย
เออ
ตอนนั้นตั้งยังนี่
เอาจับเขาข้างไป
ว้าย ไอ้ซ้าย
เอาจับเขาข้างไป
ว้าว เรียบเที่ยงแล้วเที่ยง พี่น้อง ว้าว
ของจริงวะ
ครับ อีกบาทหนึ่งอยู่หุ่นนะครับเด้อบานไปหันผมวานเอง เดี๋ยวสิไปหาว่าเบิ่งครับที่ที่เสียเอาปลดครับเดี๋ยวเจอกัน
ออกมาเลย
อ่าพออากำลังสีหาวอีกพื้นหนึ่งครับ แหพิเศษ เผาเป็นเอ็น โตเป็นได้นั่นแหละครับอ่านั่นแหละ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 มันเลยเหรอเออนี่ทั้งพี่ทั้งซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายนั่นแหละ เป็นไง ตึงตั้งตึงตั้งบ่
เกือบข้าเนาะ
แหมันฟูเลยตัวนี้มันมันมันบ่ออกเบิดมันต้องขึ้นเรือบ่มันว่าน้ำเลิกหรือเปล่ามันเป็นผง
เปียก
ปกติแหบ่ออกแหบอน
เหือกเขา
เออแหเหือมันจะเป็นวันผงๆวัน ลงซักซุ่มอ่ะ
แหเหือมันคือบ่เป็นโกงๆคืองัวคือคือเหือ
<laughs> แบบยอดถึงสูงนะฮุบลงไปนะ
เออให้ออกเบิดบ่ออกดอกแหแน่นี่
แมน
เนื้อมันหลาย
ตึงตึง ห้วย รุ่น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  เอาวัตถุโตเอาวัตถุป่าแฮทีปัน
ไม่ที่
กึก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  โอ้ยปากกระเดือดโตเดียวต้องแหนงต้องแหนงอ้าวบาดไม้บาดไม้ อ้าวแหหวาน แหหมันนี่อาสวดว้าว ว่าอยากจอมสีกบ่
ได้ได้แข็งใครอยู่
อ้าว แหพื้นนี่เคยห่าวปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้วครับนี่รุ่นโลครับแหพื้นนี่
ในคำตรงเตียงก็มาว่า แหลายแข็งเลยของบ่หวานของคนชาจอมตะวันเว้ย
<laughs> ผู้หนึ่งหนาวเหรอพูด <laughs> ตรวจปวดถึงคู่ในท้องครับในท้อง <laughs> ขาประจำ ใหญ่ท้องพูนใหญ่ท้องพูนคนมาหัวจักหนาว อ่ารุ่นรุ่นรุ่น
แล้วก็มาพักผ่อน ยาทุกคน
ขอยาซะก่อนว่าซั่น โอ้โหตัวใหญ่ปานนั้นมาถึงกับขาดเลยบ่
เราไปใช้หน่อย คือให้อะไร
โอ้โห
คือแล้วจนสั่น
อ่ารุ่นรุ่น รุ่น
บ่เป็นความหยัง
ตัวหนึ่ง
เป็น
นั่นดูเหมือน
ปลายังตัวหนึ่งปลายัง
ต้องเบิ่ง ยาเลย
โอ้ยใหม่ยังมันเบิดเลย ตัวเดียว ใส่ตัวใดมาเบิ่งกันน่ะสู้ให้เพิ่นเบิ่งแน่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำแน่ ไหน
หาปลาบ่เห็นมีแต่ไม้
โอ้ย สองตัวอยู่ตัวนั้นนี่ตัวบนอยู่มือจับเป็นตัวหนึ่ง อยู่เผาตัวหนึ่งอยู่มือจับตัวหนึ่ง อ้าวเติมกันไปเติมกันไป อ้าวพลพลวาบ
นั่งไงล่ะ
ปลาใหญ่มันดีแล้ว
ฟึบ
มันเขาเข้ามีสามสี่ตัวอีตัวอ่ะ
โอ้สามเส้นหมด
โอ้ย หกหลาย
วาบอู้
เอาสองเส้นเชิงน้องมึง
แต้มต่อมามาอีกแล้วครับ
ขั้นห้าสิบบาทเลย
ไหนดูตัวหน่อยปลาอะไร ปลาสูตรบ่ ว้าวอุ้ยบ่เป็นปลาสูตรได้นี่เป็นปลาจีนบ่ปลาจีนนี่นี่
เออก็ยังว่าปลาคือไอ้ดีเอา
ปลาจีนปลาจีนปลาจีนนะครับอุ้ย ดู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 โอ้เกือบฝ่ามือเลย เด็ดข้าวเที่ยงอีกแล้ว เจ้าของยอบ่ต้องเอาเมื่อเรากินแต่ข้าวเที่ยง <laughs> จวด
ให้อยู่ตัว
มันเราเสือ
นี่อาเห็ดเขาแล้ว
เออบอนบ่ขายให้มันเราเสือเลย
ใส่ยกเบิ่งกันน่ะอุ้ยสมคำลำลือบ่นี่แหเราเสือนี่
เสือมันธรรมดาเลย
จักโตเนี่ยเอา
ใหญ่ขาดมานับหลง
ว้ายโอ้
แล้วเว้ย
ปลาโท ได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะมาแต่ขอนแก่น
โอเค สามผืนพร้อมกันคอกได้หน่อยว้าว เอาไผสีมานกูกัน อ้าวนี่ทั้งนี้ พอคุณหมอพอคุณแพทย์ก็มาเนี่ยนะคม
มันบ่อันนี้
<laughs> พอคุณแพทย์ก็ยังมาเอ้า
หมออันนั้นก็เป็น
เออ
สร้างอันวีรกรรม
เออ
หมอดอนนุ่นแดง
โอ้ยเรื่องของข่าวข่าวของเพิ่น <laughs> อ่าโอ้พ่นอะพ่นก็
โอ้มันหุกหายเว้ย
ยังหกอยู่ยังหกแสงอาปายังมีอีกเยอะอยู่ อืมโอ้ ปลาขาวปลาอีไทย โอ้ขาวหน่อยอ้าวสวยงาม
โอ้ยตัวนี้บ่ได้
สองเส้นเครื่อง สองเส้นสองเส้นเครื่องผาแล้ววางในทั้งพูน เด็กปลาตองหน่อยสองตัวโอเคสวยงาม เมนูวันนี้คือก้อยปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับมีก้อยกับต้มครับมื้อนี้ โอ้ย พ่อย่าเป็นผู้จัดให้ หันบ่ขันเด้อให้เพิ่นมาขันมดแดงให้
พยาจารย์เนี่ย อู้สุกซะก่อน
ทุบเป๊ะๆก่อน
มีน้ำเตอสูบได้บ่เอาน้ำหนาก็ได้มันแข็งกว่า
ไหนได้
บ่ เอาเรื่องนี้เบิ้งหนักกว่ากัน
บ่โอเคครับ
หลายรุ่นได้มี
<laughs> มีหลายรุ่นมีดหลายรุ่น
เออ ไปสิได้ บ่ ฮะ เฮือนใส่ เป็นไผ นี่นะฮีตาบ่จัก
ไม่อะ
เฮือนไม่ใช่หอมหวนบ่
ไม่อ่าง
แม่นครับ
อ่าง
โอ้ย
<laughs> งงอยู่กันเนาะ
ได้อยู่บ่แล้วไปสูบทางน้องเข้มเพิ่นบ่ น่ะ
โอ้ปลาสานี่คือโพดแท้ สิเป็นปลาขายหรือปลากินเนาะ <laughs>
อ่ะ หัวมันเนี่ยตุ่มใส่เนาะ
อ่า เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมอนหน่อยนี่
เราจะกินสุกกันครับ
ต้องกระแสบอยู่ได้
เตาทงเตาหน้าคุดเอา
ตอนนี้คือว่าเอาใหม่
อันนี้เขาเอิ้นสาวหยัง
แต่จังสิไป
โอ้ย
ขันมดแดงบาทนี่
เงียนมากเลย อ๋อ
โอ้ย
สาวดินบ่ สาวดิน
เอาให้สุกก่อนเอาให้สุกก่อนเราไม่กินดิบ
นั่นนะเตาแกน
กลัวโควิด เมนูต่อไปคือต้ม ไปน่ะปลาต้มเฮา
นี่ละห้อมสิบเออ
นี่ว่าม่อนต้ม ปลาในปลาปาก
ปลาปากปลาอันนี้ละ
โอ้ปลาสูตรตัวใหญ่ตัวนั้นปลาที่ถูกใหญ่กว่ามีด
อืม
อ๋อโอเคครับเมนูต่อไปฮะ ย้อนย้อนน้ำจักหน่อยบอกโอ้ยสุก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 
นี่
เท่านี้ละเออเออเอาจังสี่ละพอดีเลยสวยสวยสวยคนเอา
ปักอีกบ่ปักอีกบ่
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
ปักกระเดียดตัวนึงได้
บอบอพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปขันมดแดงบาทนี่ฝีมือเชฟท่องพูนเป็นบ่ครับขันมดแดง
พอพอลุงจาน
เอาบ่ หัวเพิ่นสิปีนงาใหม่สิสมบ่
เอาไปกันทำไม่งาน
เออโอเค ฝีมือมาตรฐานเชฟท่องพูนทนตัวม่วนก่อยเนาะ อ่าโอเคครับดูตอนสุกครับทีนี้ครับ มดแดงจ๋าขอหน่อยนะ โอ้ยคือเหนียวแท้ อ้าว โอ้ยอยู่ใส่อีกล่างมันนี่ มันก็อยู่สูงแท้ นี่ มันจะว่าแตกก่อนบ่ลุงนี่ นี่ดิ นนนั่งหนึ่งอ่ะ ฮะ มันสิปีนได้อยู่บ่ล่ะ มันสูงอยู่เลย นี่นี่มันบ่มีมองขึ้นนี่ นี่ตัวนี้ลุงนี่นี่นี่
ตำมาว่าใส่โดดตำโดด
ฮะหัวปะลอยบ่ หัวปะลอยบ่ เอาได้หลายอย่างนี่ น้อยหนึงโอ้ย เอาเอาเดี๋ยวก็ลงมาก่อน โอ้ยโอ้ล่ะโอ้ หมดเอามือ ว้า ว้าย เอาพ่อพ่อพ่อผสมก็ต้องสมแล้วบ้านนี้ โอ้ยไปไปปรุงปรุง ต้มบานนี้ มักสมมักสังแล้วนะเนาะแม่นบ่
ต้มหมักสัง
โอ้มักสังไผบ่เคยเห็นเด้อ <coughs> ผู้ทั้งอื่นทั้งไทย
ให้บ่เคย เออ
นี่มักสังครับนี่มักสัง
ไปต้มสม
นะครับใส่ต้มส้มเด้อ
ใส่ตูผักบัวหัวหอม
นี่มักสังนั่นในแน่นี่นะครับเด้อเปรี้ยว อ่าสักครู่คงจะได้กิน นี่ตัวนี้ก็เตรียมก่อยแล้วครับนี่ขันมดแดงมาแล้ว ผู้ละมดแดงยังไตอยู่อุ้ย ผู้ไปเอากระโปมา อ่าเดี๋ยวดูต่อไปครับผม
หมดยังไต่เลย
ปลาแดกหอม ปรุงแล้วครับปรุงก้อยแล้ว ข้าวคั่ว โอ้ เริ่มหิว เห็นแล้วโอ้เจย พริก ผงนัว <laughs> ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยบ่แสบ สูตรพ่อใหญ่ยา Channel
บ่เผ็ดบ่จากหนาว่า
มาเด้อมาเด้อ
บ่
ต้มบ่ทันสุก
มามามา
ต้มบ่ทันสุกพอลุง
โอ้ยเนื้อต้มเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผักหอมผักชี
เอาสิเมือง
โอ้ยได้เลย เบิ่งก่อนนะ โอ้ หัวก็ได้เลย
กาบ่า
อืมเป๊ะเลย พ่อครับพ่อครับสวยสวยสวย
แซ่บแล้วบ่
แซ่บครับแบบ
อ่าแซ่บกเอาเลย
โอเคเดี๋ยวไปปรุงต้มต่อ
แต่ว่าสั่งอย่างเดียวมันสิเฮ็ดเรียนจะได้
สุกแล้วเนาะเปื่อยแล้วเนาะ
เปื่อยแล้วก็หา
ใส่ผักอีตูเหรอตัว
ใส่แล้ว
อู้ สีสวยเป็นเปรี้ยวบ่
แต่เก่ากับว่างนี่ตัวผู้ยามา
คือผสมปันไหนวะ
ปะคอใหญ่ว่าง
บักสังสีอีกบักสังสีอีก
คลายคลาย
เตาลูกเสือเตาลูกเสือ พอเสือ ผ้าคุดเตาลูกเสือเฮ็ดกิน
เอาเร็ว
ขาดเปรี้ยวนิดนึงเพิ่นว่า
มันตอกดูหลายมันหนักหนักหนักยัง
โอเคบักสังครับบักสัง นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นบักสังนะครับเด้อ แถวบ้านยังมีหลายอยู่ทางอื่นเขาบ่จักว่าจักเป็นชื่อหยังแต่บ้านเขาเอิ้นบักสัง ใส่อีกหน่วยหนึงเนาะเปรี้ยวพอดี อ่ะ แล้วระบาดนี่ สมคือสิมาโอเคแต่งผ้าแต่งผ้าอันไหนครับอันไหนครับ
เอาอยู่จังหน่อย เอาอยู่จังหน่อยบ่ อันยา
ยาบอกโอสมุนไพรเอาเอาครับได้ได้มามา
ผู้นี้ม่วนนี่อยากอยู่แดดว่าซั่น
พร้อมรับประทาน
ฮะ
นะครับ ก้อยครับก้อย
บ่ห้อยเขาไปก็กินได้อยู่ตัว
นะครับก้อยได้สามหอเมื่อกี้นะครับเนาะ ต้ม
เออมามากินกัน
ต้มต้มโอ้ยขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ผู้เฮ็ดไปทา
นั่น
เอาแม่นหยังอะตั้งอยู่หันโอ้ยบ่ผิดพรบบ่เนาะบาทนี่ โอ้ยผู้ใดเนาะยายท้องบ่
เอานี้แม่ตี
ยายท้องนี่น่ะ
เราวายเจ้าที่ดอกอย่าปาก
โอ้ ยโอ้บ่โอ้โอเคโอเคเอามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ห่วยห่วยบ่ได้ปลาแดกมาได้เดี๋ยวจักหน่อยก่อนปลาแดกเดี๋ยวเอาปลาแดกมา
เก้าที่พอดีตัวนี้
เอาพี่น้องให้อะไรครับ นี่คืออะไรปลาร้าครับ แต่นี่เด็ดกว่าครับปลาร้าพี่บูนบุ้ยโฆษณาอีกแล้วอยู่ในวงอยู่ในวงแหต้องเข้าใจว่า
ปลาลาปากเซ่นี่คือการเซ่เซ่เลยนี่
พี่บูนเป็นยังไงนะครับ ครับเอ๋เป็นไงกับเขาเที่ยงแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บ
อ่ามามามาแต่ท้องกับมาเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
หน้าหูขี้ตาอยู่
พ่อเฒ่า ในอาเป็นไงใครอยู่บ่ ใครเนาะโอ้ยการันตีเลยโอ้ในเป่งในเป่งยังบอกแอลปีนี้หาลาบ่อนใดอยู่เลยนี่ นะครับนี่สุขภาพบ่ดี
หากินยากด้วยเนี่ย
นี่พ่อแพทย์เพิ่นนี่โอ้ยขาประจำ มาเข้าได้ปากออกแห่ใหม่ว่าปีนี้ได้ยินข่าวไปออกแห่เราเสือมาว่ะ <laughs> ทีมงานเดิมๆครับส่วนมากจะพอกันนี่นะครับนี่ลุงสารวนา
ให้เราเสือขายดีได้ปี
พอทองพูนวนาพ่นนะครับกลุ่มนี้ พอนะวันเอ้ยลูกไส้เอฟซีผมอยู่เด้อ แสบบ่พ่อทองพ่นนะโอเคนะครับ อ่ะ
เอาเด้อไผเสียวแก้ว
เพื่อนแสบครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่มา
นะครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวอ่าคือจังอันไปใส่น้ำตาคือจังหมด
นะ ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยว ช็อตต่อไปครับด่านนนนะครับเนาะนั่น บ่เลิกล่าได้ครับนี่หลังจากกินปลาเนาะเนี่ยไม้นั่นเลยครับ ไม้นั่นนะไม้นั่นเราจะเอามันอยู่ <laughs> ตอนนี้วันบ่ายโมงบ่ายโมงนิดๆที่เอาอยู่ได้ตึกต่ออยู่ครับตัวนี้ตึกกินน้ำกันนะครับเนาะ
บ่แบ่งตัวนั้นมาทั้งผีนะเว้ย
อ้าว ขออนุญาตลาครับ
เอา
ขอบพระคุณครับทุกการติดตามนะครับพยาชาแนลนะครับเข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะครับกด
กำลังเสียวแก้วใส่
subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เด็กแก้วถวยนะพอลุง
โอ้
ผม
ตัวนี้สุดยอดเว้ยั
สวัสดีคร บ
ก่อยสุดยอด